ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้พี่ใบก็อยู่หลังบ้านนะคะเพื่อนเนาะ หน้าบ้านลมแรงมากเพื่อน หน้าบ้านพี่ใบตอนนี้นะคะ ลมแรงมากนะคะ อันนี้อยู่หลังบ้านเนาะ ดูเหมือนไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ เพื่อนนี่เนาะ ฝนตกหนักมากพี่น้องนะคะ และก็ลมแรงมากนะคะ ต้องปิดประตูหมดเลย เพราะว่าฝนมันจะสาดนะคะ นี่หลังบ้านเนาะ เพราะว่า หลังบ้านมันยังดูไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีบ้านบังอยู่นะคะเพื่อนเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ฝนตกทุกวันเลยนะคะ แรงนะนี่พี่น้อง แรงนะเนี่ย แรงแห้งหลายนะคะ โอ้ยพี่น้อง ไปไสไม่ได้เลยนะคะเพื่อน ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้อยู่แต่บ้านเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้ให้เพื่อนได้ดูนะคะ ว่าพายุเข้าตอนนี้นะคะ ออสเตรเลียนะคะเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ตกอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ให้เบิ้งให้เบิ้งพี่น้อง พี่น้องหลังบ้านเนาะ น้ำมันก็ขัง ผักเพิกก็จะเน่านั่นเพื่อน ผักก็จะเน่าเพื่อนในบ้านเนี่ย น้ำมันขังหลายน่ะ จะรอดไหมน่ะมะเขือพี่ใบน่ะ จะรอดไหมน้ำเจอน้ำขังทุกวัน ตกเศร้าแรงเลยเพื่อน ฝนตกเช้าเย็นเลยนะคะ มันน้ำมันก็ขังนอนเพื่อนเนาะ เราก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะคะ สถานการณ์ขณะนี้นะคะ ออสเตรเลียฝนตกหนักมากนะคะเพื่อนๆ